สายคันนะครับ พอดีรองานว่าจะมีงานไปวิ่งดินไหม เดี๋ยวถ้าแกไม่โคว่าทำไม่ได้แชะฝนตก ก็เลยถือโอกาสจะไปเอาหินให้บ้านเมียฝรั่งสักหน่อยครับขอบคุณลูกค้าครับเมียฝรั่งที่มาอุดหนุน ขาประจำนะครับ เช็ดใส่หน้าบ้านนะครับ ลงโม่ พี่น้องท่านใดอยาก สนใจอยากได้หินนะครับในบริเวณที่รถผมจะสามารถวิ่งไปส่งได้นะครับ ก็สั่งได้นะครับหินสามสี่หินแปด สามแปดหิน ใหญ่หินเล็ก มีหมดครับหินลงโม่ทรายก็มี นะครับ วันนี้ก็กำลังจะเดินทางไปเอาหินแห่เขานะครับเดี๋ยวกลับมาจะมาทำคลิป ยิงปลาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูอีกนะครับ ช่วงนี้ขอ จะเดินทางไปเอาหินให้เขาก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันที่โรงโม่ครับ ครับกำลังออกเดินทางครับตอนนี้ไปโรงโม่นะครับ วิ่งดินวิ่งไม่ได้ครับพี่น้องสนใจอยากสั่งหินสั่งทราย ทำบ้านหรือ หินสามแปด ใส่หน้าบ้านนะครับแชะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเมียฝรั่งมากครับ เป็นลูกค้าประจำครับสั่งตลอด หินสามแปดใส่หน้าบ้าน ครับมาครับคุณภรรเมียนะครับนั่งอยู่นี่ครับ อันหนานี้แล้วพี่น้อง อายกล้องครับ นะครับเดี๋ยวเจอกันที่โรงโม่ครับเดี๋ยวกลับมาจะไปทำคลิป ยิงปลาให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับตอนนี้ขออนุญาตไปเอาหินก่อนครับผม สามแปดครับกำลังตักใส่ครับพี่น้อง เสียงอาจจะดังหน่อยครับ มาถึงโรงโม่แล้วกำลังตัก กำลังตักใส่ เต็มแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปช่างก่อนเด้อ โอเคครับ อะไรครับพี่น้องเดินทางไปส่งลูกค้าครับบ้านเมียฝรั่ง นะครับ จุดหมายคือบ้านเมียฝรั่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันบ่อนใส่หน้างานเลยครับ ตอนนี้ขอเดินทางก่อนครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ ครับถึงที่หมายแล้วนะครับ ถึงที่ลงแล้ว เป็นคุก สวยๆนะครับจากโรงโม่ ถึงที่หมายแล้ว กำลังจะลงครับ เดี๋ยวดูเจ้าของบ้านเขาก่อน สถานที่ลง ครับขอฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนบ้านพี่ๆน้าๆนะ พี่น้องน้าอาทั้งหลายนะครับ ที่ต้องการหินทราย หินทำบ้านนะครับ ทางเรานะครับมีรถบริการวิ่งนะครับ คิดค่าบริการไม่แพงครับพี่น้อง สนใจก็ สอบถามทักมาได้นะครับ โอเคครับ
ฮัลโหลค่ะ